สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวสุพิชาคำกระโทกเลขที่สิบสามค่ะ
ดิฉันนางสาวกิชมนต่างแต่น้ำเลขที่สี่ค่ะ
ผมนายธีรพิสิทธิ์แสงรอดที่หนึ่งครับ
ดิฉันนางสาวณัฐชานามเสนเลขที่หกค่ะ
ดิฉันนางสาวภาราธิกาชาวไร่เลขที่สิบเก้าค่ะ วันนี้พวกเราสี่ทับหนึ่งนะคะ จะมาเล่านิทานเวตาลเรื่องที่สิบให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ โดยมีที่มานะคะจากวรรณกรรมสันสกฤตของอินเดียโดยมีชื่อเรื่องเดิมว่าเวตาลจตุสติแปลว่านิทานเวตาลยี่สิบห้าเรื่องนั่นเองค่ะ และประวัติผู้แต่งนะคะคือใครคะ
ผู้แต่งนะคะคือพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ค่ะ แล้วก็เรื่องย่อจะมีดังนี้นะคะ
เรื่องย่อนะคะกษัตริย์วิกรมาทิตได้รับคำสั่งให้จับเวตาลส่งให้โยคีแต่เวตาลมีเงื่อนไขว่าระหว่างทางจะเล่านิทานให้ฟังแล้วถามปริศนาท้ายเรื่องถ้ารู้คำตอบแต่ไม่ตอบหัวจะระเบิดแต่ถ้าตอบเวตาลจะหนีไปเกาะต้นไม้ต้นเดิมต้องจับใหม่วนฟังยี่สิบห้าเรื่องจนกว่าเรื่องสุดท้ายที่ความจริงและกลอุบายของโยคีจะถูกเปิดเผยทำให้กษัตริย์ชนะได้ในที่สุดค่ะ
บทวิเคราะห์นะคะ ด้านสังคม ความอดทน ความมุ่งมั่น ด้านวรรณกรรมศิลป์และใช้ภาษาที่อ่านง่ายด้วยค่ะ
ลักษณะสำคัญนะครับ แต่งเป็นร้อยแก้วโดยนำทำนองเขียนของฝรั่งมาปรับใช้กับสำนวนไทย ไม่ ไม่ทำให้เสียอรรถรสแต่ทำให้ภาษาไทยดูมีชีวิตชีวามากขึ้น เรียกว่าสำนวนนมสครับ
ข้อคิดนะคะทำความดีแม้เจออุปสรรคต่างๆใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาค่ะ แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคำพูดค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับนิทานเวตาลเรื่องที่สิบพวกเราขอขอบคุณค่ะ